สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจี๊ยบจังพากินนะคะ วันนี้เมนูวันหยุดเช่นเคยนะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆ หยุดอยู่บ้านไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำปลาดอลลี่ทอดกรอบนะคะ ผัดฉ่านะคะ วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็หลักๆก็จะมีเป็นปลาดอลลี่นะคะ อันนี้เป็นปลาดอลลี่ที่ซื้อจากที่ห้างนะคะ ห้างแมคโครที่เขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ฟิตแข็งๆแล้วเราก็เอามาละลายน้ำนะคะ แล้วก็มีพริกตำใส่กระเทียมนะคะ มีซอยกระชายนะคะ มีใบมะกรูด มีโหระพา จริงๆแล้วมันต้องมีเม็ดพริกไทยสดด้วยเนาะ มันจะครบเครื่อง แต่วันนี้เราไม่มี แค่นี้ก็พอละ แล้วก็จะมีแป้งชุบทอดกรอบนะคะ มีน้ำนิดนึง มีน้ำมันพืช มีน้ำปลา มีซอสหอยนางรมนะคะ มีน้ำตาล ผงรสดีนะคะ แล้วก็เตรียมภาชนะไว้สำหรับที่จะผสมแป้งเอาปลาไปทอดนะคะ นี่ ทั้งหมดก็มีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดปลากันเลยนะคะ เทแป้งทอดกรอบนะคะ ลงในภาชนะนะคะ เทลงไป แป้งทอดกรอบนี้มีหลายแบบนะคะ มีแบบไม่เผ็ดก็มี มีแบบเผ็ดก็มีนะคะ ชอบรสชาติไหนก็ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็เทน้ำลงไปนะคะ ถ้าชอบให้ปลาแบบกรอบมากก็ใส่น้ำน้อยนะคะ ถ้าต้องการให้เนื้อปลาไม่ติดแป้งหรือกรอบแผ่นหนาเกินไปก็ใส่น้ำเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
ขอกวาดพื้นนิดนึงนะ
เนี่ยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอคนให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะเติมน้ำมันให้ร้อน เดี๋ยวเราไปทอดปลากันค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำมันลงไปนะคะ ทอดปลาให้น้ำมันท่วมปลาเลยนะคะ เนื้อปลาจะได้กรอบน่าทานนะคะ ไม่ติดกระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกระทะกันก่อนนะคะ ว่ากระทะร้อนหรือยัง นี่ เอาแป้ง ใส่ไปหน่อยนึงนะคะ ถ้าแป้งเกิดการลอยตัวก็แสดงว่ากระทะร้อนได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวขอตักแป้งที่เราทดสอบน้ำมันเมื่อกี้ออกก่อนนะคะ มันจะไหม้ก่อน จากนั้นก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ปลาเริ่มเหลืองแล้วนะคะ กลับข้างปลานะคะ เราตักปลาสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ปลาเหลืองกรอบน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทำอย่างเงี้ยทอดไปอย่างเงี้ยจนหมดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปลาที่เราทอดนะคะ ปลาดอลลี่ชุบแป้งทอดนะคะ ทอดกรอบจนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดฉ่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาผัดฉ่ากันนะคะ ตั้งกระทะนะคะ เติมน้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกตำที่ตำใส่กระเทียมนะคะ ลงไปผัดนะคะ ผัดให้พริกกับกระเทียมเกิดความหอมก่อนนะคะ จากนั้นก็เอากระชายที่เราซอยไว้นะคะไปผัด ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ซอสหอยนางรม น้ำปลานะคะ ก็ผงรสดีนะคะ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดค่ะ ขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ ชิมรสชาติที่เราชอบแล้วก็ใส่ปลาดอลลี่ที่เราทอดกรอบต่างหากลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่โหระพา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆดูสิคะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาดอลลี่ทอดกรอบ แล้วก็เอาไปผัดฉ่านะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมาก หอมกระชาย กลิ่นหอมสมุนไพร ร้อนระอุเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวก็ร้อนระอุ ผัดก็ร้อนระอุ น่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ทำง่ายทำสะดวก ทำขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากด้วย เดี๋ยวเราไปทานกันเลยนะคะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องนี้ด้วย